ยืนยันแล้ว Red Magic 10 Ultra ให้จอใหญ่กว่า 7 นิ้ว พร้อมแบตเกือบ 7,000 มิลลิแอมป์ มีข้อมูลว่าทางนูเบียเริ่มพัฒนาสมาร์ทโฟน gaming รุ่นใหม่ถึง 2 รุ่นในตลาดประเทศจีน ในตอนนี้แล้วครับ นั่นก็คือ Z70 Ultra และ Red Magic 10 Pro Series ซึ่งรอบนี้เราจะดูกันที่สเปคของตัวท็อปจาก Red Magic รุ่นใหม่ อย่าง Red Magic 10 Ultra ที่มีเผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ จากจอแม่นอย่าง Digital Chat Station โดยทาง Digital Chat Station เผยว่า Red Magic 10 Ultra จะมีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่มากกว่า 7 นิ้ว เพื่อให้ได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่สูงขึ้น ซึ่งในรุ่นนี้จะเหมือนกับรุ่นอื่นในตระกูล ที่มีหน้าจอแบนเรียบกล้องหน้าแบบใต้หน้าจอ และที่สำคัญยังให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ระหว่าง 6,600 มิลลิแอมป์ถึง 7,000 มิลลิแอมป์เพื่อให้เล่นเกมได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับ และการใช้งานทั่วไปด้วยครับ ที่ตัวแบรนด์ยังได้ยืนยันถึงรุ่น Ultra อย่างเป็นทางการ โดยโปสเตอร์ล่าสุดของนูเบียได้เผยทีเซอร์ Pro Series ที่ทรงพลังและใหญ่กว่า ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของรุ่นนี้ครับ โดยการเปิดตัวของ Red Magic 10 Series คาดว่าจะเปิดตัวที่ประเทศจีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ